สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้าน K แทรกเตอร์ นะคะ วันนี้นะคะพบกับน้องออยอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องออยจะพาลูกค้ามาดูลูกสาวคนโตของร้านนะคะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะลักษณะการทำงานลักษณะภายนอกเป็นยังไง เดี๋ยวน้องจะพาลูกค้าไปดูเลยนะคะ ไปกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาลูกค้านะคะ มาดู ลักษณะภายนอกของน้องกันก่อนนะคะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี ห้าสี่ ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าสี่ นะคะ นี่ ยางหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ ใบมีด หลอดไฟ ใบมีดดันดินนะคะ ใบมีดยังสวยยังเต็มอยู่เลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถไร่นะคะ รถไร่คือเราจะสังเกตได้ว่าล้อจะไม่แดงนะคะ เครื่องในจะไม่แดง นี่คือตัวเครื่องนะคะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ค่ะ คันนี้นะคะ น้องมาพร้อมกับดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานเจ็ดค่ะ ส่วนตัวล้อหลังนะคะ นี่ ล้อหลังยังสวยอยู่เลย ค่ะ ตัวนี้จะมีเหล็กถ่วงมาด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นผานเจ็ดค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ สามารถมาดูได้เลยนะคะ K แทรกเตอร์ ขอนแก่นรถไถมือสองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะ ทางเลี่ยงเมืองไปอุดรค่ะ โทรมาสอบถามเส้นทางน้องก่อนได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ตัวยางหลังนะคะ จะสับยางให้ใหม่มาแล้วหนึ่งเส้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานดีกว่านะคะว่ารถปี ห้าสี่ นะคะ การทำงานจะอยู่ที่กี่ชั่วโมงกัน มาเลย นี่ค่ะ เปลี่ยนเบาะใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ สวยมาก รถคันนี้ค่ะ ลูกค้าได้ไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บสภาพ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังหรือเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ การทำงานนะคะ อยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงนะคะ รถปีห้าสี่นะคะ การทำงานอยู่ที่ สามพัน ชั่วโมง ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ มาเลย สวยไหมคะ น้องคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทค่ะ รีบจองนะคะ โปรโมชั่นนะคะ น้องจะปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เช็คระบบไฟนะคะ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าให้ใหม่ค่ะ เรามาดูลักษณะภายนอกกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระบบด้านหน้า ระบบผานหลังนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวน้องจะพาลูกค้าไปดูระบบขับเคลื่อน แล้วก็รีวิวการใช้งานรีวิวการขับเคลื่อนนะคะว่า รถของเรา เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ของเรานะคะ ระบบขับเคลื่อนจะดีหรือไม่ดีจะติดขัดตรงไหนไม่ติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะ ไปกันเลย ว้าว อันนี้คือระบบข้างหน้านะคะ นี่ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะพาไปดูข้างหลังกันค่ะ ระบบหางนะคะ ไม่กระตุกนะคะ ไม่มีการกระตุกไม่มีการ ค้างใดๆทั้งสิ้นค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะรถปีห้าสี่อายุขนาดนี้นะคะ ใช้งานมาแค่ สามพัน ชั่วโมงถือว่าน้อยมากเลยค่ะ รถสภาพนี้ถือว่าหาได้ยากมากเลยนะคะ ค่ะ โอเค ตัวผานนะคะ จะเป็นผานเจ็ดมาติดมากับตัวรถเลยค่ะ ลูกค้าได้ไปลูกค้าจะได้ครบชุดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าผานหลังคือเรียบร้อยเลย พร้อมใช้งานกันเลยค่ะ อ่ะ ขออนุญาตแนะนำร้านนะคะ ร้านของเรานะคะ อยู่ที่บ้านเป็ดนะคะ ทางเลี่ยงเมืองไปอุดรค่ะ นี่เดินทางสะดวกค่ะ รถไม่ติดนะคะ สอบถามเส้นทางน้องก่อนได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ นอกจากน้องคนนี้นะคะ เรายังมีลูกสาวอีกหลายคนเลย ลูกสาวนะคะ มารอต้อนรับลูกค้าหลายท่านเลยค่ะ เดี๋ยว นี่ ไปเดี๋ยวเรากลับไปหาน้อง เอ็ม แปดห้า กันดีกว่าค่ะ ไปดูระบบขับเคลื่อนกันนะคะ ไปเลย ว้าว ลักษณะการเดินรถนะคะ รถวิ่งเดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่มีกระตุกนะคะ ไม่มีสะดุดค่ะ อันนี้คือระบบเครื่องระบบเกียร์นะคะ เรายังถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ นี่ ล้อฟรีกันเลย ถ้ามีอะไรที่น้องไม่ สุภาพนะคะ หรือว่าอะไรที่น้องไม่ถูกใจลูกค้าน้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ให้คำแนะนำน้องได้ค่ะ ฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ Facebook K Tractor ค่ะ ช่อง YouTube K Tractor ขอนแก่นนะคะฝาก ลูกค้ากดติดตามกดเพิ่มเพื่อนน้องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์น้องด้วยค่ะ เอ้ยว้าว <laughs> สวยไหมคะ ระบบขับเคลื่อนนะคะ การขับเคลื่อนของเราถือว่าไม่สะดุดไม่กระตุกนั่นคือระบบเครื่องระบบเกียร์ของเรายังปกติดีนะคะ ถ้าเทียบกับรถปีห้าสี่นี่คือสภาพนี้คือหายากมากเลยนะคะ ท่านไหนที่ยังลังเลอยู่ยังช้าอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะ รถสวยๆอยู่ได้ไม่นานเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาดูมาลองได้ค่ะ ร้าน K Tractor ค่ะ รถไถมือสองขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะ ทางเลี่ยงเมืองไปอุดรค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทางกับน้องนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ